จุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งและทั้งสองขั้วอำนาจทางการเมืองที่ดำรงอยู่ปัจจุบันตัดสินใจปรับทัพเปลี่ยนเกมครับ
เป็นการเปลี่ยนเกมที่เป็น turn point ทางการเมืองอีกรอบหนึ่งครับและ turn point รอบนี้การปรับทัพของฝ่ายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีนัยยะในทางการเมืองว่าจะอยู่ยาวและมีความเข้มแข็งหลังจากเคลียร์ใจกัน
ทำไมถึงทั้งสองฝ่ายต้องปรับทัพเปลี่ยนเกมหัวใจสำคัญอยู่ที่ ฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คิดทั้งหมดสมการทางการเมืองแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ยาวได้นะฮะแต่หัวใจสำคัญคือพออยู่ยาวปั๊บเนี่ยเกมทุกคนก็ต้องเปลี่ยนต้องเล่นเกมกันใหม่วางแผนกันใหม่
ถูก ถูก ถูกต้องการที่จะอยู่ยาว
ครับ
เสียงของรัฐบาลอย่างเดียว
อืมนี่
มันไม่ใช่ประเด็นหลักครับ
ครับ
มันเป็นประเด็นที่ว่าสามารถที่จะดำเนินนโยบายแล้วตอบโจทย์ให้กับประชาชนหรือไม่
ครับ
พลเอกประยุทธ์จะเผชิญวิบากกรรมหลังจากนี้ไป มีเวลาที่จะจัดการแก้ไขอยู่ สองถึงสาม เดือนพอเดือนพฤษภาปุ๊บเข้าสู่โหมดการอภิปรายไม่ไว้วางใจและรอบนี้ ฝ่ายค้านตั้งใจตีทัพนี้ให้แตกครับ
อ่าตีทัพนี้แตก
ถ้าอภิปรายเฉพาะนายกรัฐมนตรี
ครับ
รับรองเลยครับมีแผลแน่นอน
เออ
แต่ถ้าโฟกัสไปที่ตัวคนอื่นๆด้วยอาจจะเป็นการรวมพลังและจะทำให้ทัพนั้นไม่แตก
อ่ะเขาตอนนี้ทางรัฐบาลมองว่าคะแนนพร้อมที่จะฝ่าด่านตรงนี้
อืม ครับ
ด่านที่สอง
ด่านที่สองเดือนสิงหาคม
อืม
จะเป็นห้วงเวลาอีกเวลาหนึ่งที่จะเป็นการบ่งบอกว่ามาตรฐานความยุติธรรมกับมาตรฐานประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรนั่นคือการตีความการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปดปีนับจากไหน เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเป็นตัวหนึ่ง
อืม
รัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้เป็นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นลุ้นกันให้ดีนี่คือวิบากกรรม
อ่ะ ทั้งสองวิบากกรรมนี้ทีมเสทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์มั่นใจว่า จะผ่านไปได้จะผ่าไปได้แล้วก็จะอยู่ยาวที่สุด
ที่ฝ่าไปได้ เหตุผลเดียวเฉพาะเรื่องตีความพี่วี
ครับ
ตีความเขาบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าหากว่ายึดกติกา ของรัฐธรรมนูญ
ต้องครับ
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับเดิม
อืม
ฉีกทิ้งไปแล้ว
ครับ งั้นมาดูที่ด่านสำคัญที่บอก killing zone ที่เราพูดตลอดเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ทางฝั่งของพลเอกประยุทธ์มั่นใจว่าผ่าน killing zone นี้ได้เนี่ย
ครับ
ยี่สิบสองพฤษภาเปิดสภา
เปิดสภาเพื่อประชุม
อืม
เป็นการประชุมและเป็นวาระที่สามารถซักฟอกรัฐบาลได้แต่กฎหมายสำคัญรออยู่
ครับสองพลป
กฎหมายแรกอุณหภูมิจะเข้าไปสู่ของการพิจารณากฎหมายลูกของรัฐธรรมนูญสองพรปพรปเลือกตั้ง
สองพลป แล้วก็
และพรป
งบประมาณแผ่นดิน
ของที่มาสส
ครับอ่า
อ่าและงบประมาณของแผ่นดิน
ครับ
งบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พฤษภาฝ่ายค้านก็อภิปราย
แน่นอนตรงนี้รอดู
และ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นกลเกมกลไกทางการเมืองด้วยก็คือยี่สิบเก้าพฤษภาเลือกตั้งผู้ว่ากทมและนายกเมืองพัทยาโอ้เดือนพฤษภานะ
ดูอารมณ์ อารมณ์ของเดือนพฤษภา
โอ้โหสุดยอด
ล้วนแล้วแต่เป็นอารมณ์ทางการเมืองและการผ่อนคลายของผู้คนโดยเฉพาะการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
เออถูกต้องครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการที่พลเอกประยุทธ์และทีมที่ปรับเปลี่ยนเกมรอบนี้จะต้องจับที่ชีพจรและหัวใจของอารมณ์ของผู้คนให้ได้
อ่ะ อ่ะมาดูฝั่งแรกก่อนฝั่งของรัฐบาลฝั่งพลเอกประยุทธ์เขาปรับทัพเปลี่ยนเกมยังไงบ้าง อันแรกเลย
สาม
สามปอกลมเกลียวต้องไปในทิศทางเดียวกันคือ
อืม
เรื่องอื่นค่อยว่ากันแต่ต้องทำสามปอให้กลมเกลียวก่อน
นี่ไม่กลมเหรอ
กลมก็กลม
ผมว่ากลมนะนั่นลุงป้อมตัวกลมเลย
พี่โอเคยสังเกตไหมมีมีมือค่อยแตะตรงนี้หน่อยตรงนี้
เออ เอ้ย ระวัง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 ไว้
มีพื้นมีระดับพื้นมีระดับ
อ่าอ่าอ่าพื้นมีระดับ
เออ
นี่เห็นไหมกลมเกลียวไหมเนี่ยนี่ในกอดคอพี่อยู่เนี่ย
สามปอ เออ
นี่เห็นไหมจับมือพี่ไม่กลมเกลียวหรือไง
นี่คือเราเห็นภาพอันนี้มาหลายช็อตแล้วแต่ว่านี่คือภาพล่าสุดตอนวันที่แปดมีนา
อ่า ใช่
ที่มีการรับประทานอาหารร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาล
เป็นการบ่งบอกว่าความกระชับสัมพันธ์ของพี่น้อง กระชับกันแน่นอน
เพราะนั้นข้อแรกเลยที่ปรับทัพคือทำสามปอให้กลมเกลียวก่อน
มี พี่วีเนี่ยไปคุยกับลุงป้อมมา
เออ
ลุงป้อมว่าไงกลมเกลียวไหม
กลมเกลียวไม่มีทางแยกกันหรอก
อ่า
ไม่แยกกัน
นี่กลมเกลียวได้ไงผมได้ยินว่าน้องบอกพี่พี่กลมเกลียวยังไงเนี่ยเขาว่าผมกับพี่ทะเลาะกันอยู่เรื่อยเลย
เออใช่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  แต่เราอยู่เรื่อยนะ
เออเพราะฉะนั้นสามปอต้องกลมเกลียวเสาค้ำยัน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะอยู่ที่หนึ่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
สอง ผู้จัดการรัฐบาล
พลเอกประวิตร
คือพลเอกประวิตร
อืม
ส่วนพี่ป๊อกนั่นคือเป็นเสาค้ำยันให้เข้มแข็ง
ฝ่ายปฏิบัติการอยู่แล้ว
อืม
อ่ะ
ต่อมา
อันนี้ข้อหนึ่งทำไปแล้วนะ
ทำไปแล้ว
ตอนนี้ทำแล้วแล้วก็คิดว่าข้อหนึ่งนี้เขาจะทำอย่างต่อเนื่องก็จะเห็นสามพี่น้องเนี่ยรับประทานอาหารกลางวันหรือว่ามื้อเย็นที่ป่าลอยต่ออย่างต่อเนื่องแน่นอน
อืม ใช่และจะเห็นภาพความสมัครสมานเพื่อทำให้อารมณ์ของผู้คนบอกว่า รักกันเข้มแข็ง
เพราะตรงนี้ไม่รักกันตรงอื่นลำบาก
ถูกต้องครับ
อันที่สองกระชับอำนาจเช็คเสียงพรรคร่วมยึดพรรคเล็ก
นี่
พรรคเล็กนี่สำคัญพรรคร่วมก็สำคัญ
พรรคร่วมตอนนี้ชัดเจนครับ
อืม
พร้อมสนับสนุนนายกรัฐมนตรีและไม่มีพรรคไหนเลยครับ
ครับ
ที่บอกว่าต้องการนำไปสู่การเลือกตั้งโดยเร็ว
คือตอนรับประทานอาหารเนี่ย
อืม
ล่าสุดวันที่แปดเนี่ยที่ราชพฤกษ์เนี่ย ชัดเจนว่าไม่มีใครอยากเร่งเลือกตั้ง
ถูก
อยากอยู่ครบเทอมทั้งนั้นคุยกันเนี่ยอยู่ครบเทอมทั้งนั้น
นี่ คุณดูไทม์ไลน์นะพี่วีนั่นนั่นนั่นช็อตแรกเมื่อปีหกสอง
อันนี้ตอน สิบเก้าธันวา
หกสอง
อันนี้ละเอออันนี้แปดมีนา
อันนี้แปดมีนา เมษาเนี่ยภูมิใจไทยจะต้องเป็นโต้โผ
เจ้าภาพ อ่า
พฤษภาประชาธิปัตย์จะเป็นเจ้าภาพ
แล้วจะมีแทรกมาหน่อยตกลงวันที่สิบเจ็ด
อ่า
สิบแปด พรรคเล็ก
ใช่
รับประทานอาหารร่วมพรรคเล็ก
ใครที่บอกว่าพรรค ร่วมทั้งหมดไม่สนใจพรรคเล็กคอยดู ปฏิบัติการที่บอกว่าดึงพรรคเล็กเนี่ยหัวใจสำคัญไม่ได้อยู่ที่พรรคร่วมแล้วตอนนี้
พรรคเล็ก
จะอยู่ที่พรรคเล็ก
วันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพรรคเล็กจะร่วมรับประทานอาหารด้วยไอ้นี่คือเฉพาะฝั่งรัฐบาลที่เป็นแกนแกนก่อนนะเพราะเลือกเฉพาะหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคถ้าคนไหนเลขาธิการพรรคไม่อยู่เช่นประชาธิปัตย์เนี่ยก็เอาคุณนิพนธ์มาแทน
อืม ครับ อืม อืม ใช่ครับ
นะครับไอ้นี้คือเห็นบรรยากาศที่กระชับอำนาจอย่างมากและทุกคนก็อย่างพี่โอพูดไม่อยากเร่งเลือกตั้งเพราะต้องร่วมมือกันนอกจากเสียงตัวเองต้องให้แน่นแล้วเนี่ย
ถูก อืม
ถามกันด้วยว่ามีเสียงที่อยู่ตรงอื่นไหม
ครับความเข้มแข็งในเดือนพฤษภาจะไปตกอยู่ที่พรรคเล็กครับ
อืม
และพรรคเล็กที่มีอยู่ร่วม สิบสี่ สิบห้า เสียงนั่นแหละครับ
นี่ไงพี่โอ
หัวใจสำคัญและเป็นตัวแปรที่จะทำให้คะแนน นายกรัฐมนตรี ในการฝ่าด่านในสภานั้น รอดปลอดภัย
ดูตรงนี้เลยว่ากระชับอำนาจ พรรคร่วมเสียงโอเคไม่โอเคถ้าตัดเศรษฐกิจไทยก่อนนะ
อ่ะ อ่ะ
สมมติฐานว่าเศรษฐกิจไทยสิบหก สิบแปดคนเนี่ย
อยู่กับผู้กอง
อยู่ผู้กอง
อืม
อ่ะไปตามผู้กองหมดนะครับ
ครับ
ก็จะเหลือสองห้าหนึ่ง
พรรคร่วมรัฐบาลจะเหลือสองห้าหนึ่งครับแต่พรรคเล็กสิบพรรคสิบสี่เสียงต้องอยู่ด้วย
ไอ้นี่สิบสี่เสียงอยู่ด้วยนะ
อืม
คุณอนุทินพูดว่าเท่าไหร่นะมีเท่าไหร่นะ
สองร้อย
หกสิบ
หกสิบ
ขาดอีกเท่าไหร่ครับ
อ่าขาดอีกเก้า
ขาดอีกเก้าเอาจากเศรษฐกิจไทยไม่ได้ต้องเอาจากไหนครับเก้า
เก้าอ่าซ่อนไว้ในนี้บ้าง
อ๋อซัดในนู้นเหรอ
อ่าหรือไม่ก็ต้องเอาจากนี้เข้าไปเก้าคน
หรือเอาอย่างนี้นะคือ
อืม
เงื่อนไขแรกสมการแรกคือพรรคเล็กต้องนิ่งก่อนนะห้ามไปไหนแต่ความเป็นจริงตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยงเสร็จแล้วก็ต้องไปหาจากฝั่งนู้นบ้างจากเศรษฐกิจไทยบ้างจากฝ่ายค้านบ้างเพื่อให้ได้สองหกศูนย์
ถูกถูก ใช่ ผมว่าฝั่งนี้อาจจะมีผลนะเนี่ย เพื่อชาติเนี่ย
มีผลนะ ใช่เลย
นะเพราะฉะนั้นตัวพรรคฝ่ายค้านดูนะครับสองร้อยแปด
สองร้อยแปดนับคุณเอ่อเอ่อสรชาตินะ
ใช่
อ่านับแล้ว
นับไปสองร้อยแปดเพราะฉะนั้นยังไงยังไงฝ่ายรัฐบาลก็ปึกกว่า
ครับ
ภายใต้เงื่อนไขว่า สามารถที่จะทำขึงไอ้สองร้อยห้าสิบให้อยู่และดึงจากพรรคเศรษฐกิจไทยเข้าไปเสริมครับ
เมื่อกี้พูดถึงว่าสมมติฐานสมการการเมืองว่าพรรคเล็กเนี่ยอยู่รัฐบาลเอาก็จริงๆแล้วมาดูพรรคเล็กที่ สุ่มเสี่ยงไหมเปียวที่จะปึ๊กกับรัฐบาล
ไทยรักธรรมหนึ่งพลังธรรมใหม่ประชาธิปไตยพลเมืองไทยครูไทยเพื่อชาติเพื่อชาติไทยประชาภิวัฒน์พลังชาติไทยรักผืนป่า ชาติพัฒนาพลังท้องถิ่นไทย รวมพลังประชาชาติไทยเศรษฐกิจใหม่เอางี้
สามสิบเสียงเลย
ดูนะ สี่ห้าห้าหกอันนี้อยู่
ไอ้เมื่อวานเมื่อวานที่ไปผู้ไปทานข้าวผู้กองมีพลังท้องถิ่นไทยนั่นด้วยไหมเหรอ
ไม่เป็นไรพลังท้องถิ่นไทยเนี่ยทีม
มีสองเสียงสองคนไปนั่งทานข้าวด้วยไหมเหรอ
ทีม ทีมของคุณชัด
แต่มีสองเสียงไปนั่งทานข้าวด้วยนะ
นี่พี่วี
เหรอ
เวลามีงานเลี้ยงอ่ะ
ไปไปได้เหรอ
นะเขาเรียกเฉลิมฉลองเนี่ยใครไม่ไปร่วมรับประทานอาหารเนี่ย
เออ
ก็แย่แล้ว
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเวลาจริงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะ เพราะพรรคเล็กที่บอกว่าแน่นแน่นปึ๊กปึ๊กก็ต้องลุ้นกันยาวๆ
อยู่ตรงนี้
มันมีหลายปัจจัย
ดูตรงนี้หนึ่งลักผืนป่าสองเสียง
รักผืนป่าใช่
นะต่อมาประชาธิวัฒน์อยู่ไหม
เออนั่นแหละดิ
ครูไทยเพื่อประชาชนอยู่ไหม
เออนั่นแหละนะถามใช่ไหม
อ่าพลเมืองไทยอยู่ไหม
อืม
ประชาธิปไตยใหม่อยู่ไหม
เออเออ
ไม่ต้องพูดถึงพลังธรรมใหม่นะ
ก็หลายท่านก็ตัดสินใจมาอยู่กับผมแล้วนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ตัวเลขมากกว่าสิบหกสิบแปดอะไรนั่นแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับ คือหมายความว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าหลายท่านก็จะมาอยู่พรรคพรรคเดียวกับผม หลายท่านถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กแต่ว่า ในการเล่นการเมืองผมถือผมถือว่าทุกท่าน มีความสำคัญเหมือนกันหมดผมให้เกียรติทุกพรรคไม่ว่าท่านจะมีสสในพรรคกี่ท่าน นะครับเราก็ต้องให้เกียรติเขานะครับ กว่าจะรวมตัวกันมาเป็นจัดตั้งรัฐบาลได้เสียงยี่สิบกว่าเสียงเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีความสำคัญมาก แต่เวลาผ่านมา สามสี่ ปีกลับไม่ให้ความสำคัญกับเขาเลยเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าคิด
คะแนนเป็นยังไง
สิบสี่เสียงนี่แหละครับคือตัวแปรสำคัญที่สุด ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่ะผ่านไปแล้วใช่ไหม
อืม
กำหนดกติกาต่อไปนะปรับทัพคือกำหนดกติกาเลือกตั้งที่เอื้อประโยชน์
อืม อันนี้เราจะไปถกกันอยู่
ตอนนี้กำลังวุ่นอยู่ในกรรมาธิการกฎหมายลูกเนี่ยนี่แหละฮะเขาพยายามทำเนี่ยฮะตั้งแต่เลือกประธานกรรมาธิการหรือว่ามีประเด็นสสพึงมีขึ้นมาเนี่ยคือตรงนี้แหละครับ
เออ ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดร่วมของพรรคร่วม
จุดร่วมเลยเหรอ
จุดร่วมครับเพราะต้องกำหนดกติกา
อืม
ที่ต้องถกเถียงกันในกรรมาธิการ
ครับ
และจะเป็นกระดานหก ที่จะนำไปสู่เวทีในการเลือกตั้งรอบหน้า
อ่ะ
อ่า
อันที่สี่ปรับทัพอันที่สี่เลือกตั้งท้องถิ่นยี่เนี่ยยี่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยเพื่อเบี่ยงเบนกระแสการเมืองใหญ่
ตรงนี้ท้าทายพี่วี
โอ้
ท้าทายมาก